นี่ครับบรรยากาศ ท่าริมโขงอำเภอธาตุพนมครับพี่น้อง สถานที่เพิ่นเตรียมการเตรียมงานแห่ อุปคุตมื้ออื่นครับ อื่น เป็นมื้อเปิดงาน พระธาตุพนมครับนี่ครับ เพิ่นเตรียมการเตรียมงานไว้ครับ เตรียมการเตรียมงาน ครับบริเวณนี้ อื่นนี่ก็สิเต็มไปด้วย อ่า อ่า ทั้งพวกนักท่องเที่ยวแล้วก็ สายบุญแหละครับมาครับ หมองเพิ่นสิ ทำพิธีครับ เพิ่นสิทำพิธี บริเวณนี้แหละครับพี่น้อง บริเวณแห่อุปคุต ครับ เป็นท่าเรือหน้าวัด พระธาตุครับพี่น้องหน้าวัดพระธาตุ บรรยากาศดีเลยทีเดียว ครับ เตรียมการเตรียมงานไว้ครับพี่น้อง แห่อุปคุตเพิ่น ครับ เป็นท่าเรือของวัดครับนะครับ สวยเลยทีเดียวครับพี่น้อง เตรียมการเตรียมงาน เครื่องของเครื่องเสียงเพียบนะครับ รอต้อนรับมื้ออื่นครับวันที่สิบเจ็ดครับสิบเจ็ด อ่ากุมภาครับสิบเจ็ดกุมภา ครับตอน อ่า ตอนเสาร์ครับตอนเสาร์ เจ็ดโมงกว่าหกโมงเจ็ดโมงเลยครับ เริ่มเตรียมการเตรียมงาน เป็นบรรยากาศสดๆเก็บมาฝากพี่ฝากน้องครับ เป็นท่าเรือ อำเภอธาตุพนมครับ เตรียมงานไว้ แห่อุปคุตมื้ออื่นครับพี่น้อง แห่อุปคุตมื้ออื่น เป็นบรรยากาศ อยู่เขื่อนริมโขงครับเขื่อนริมโขง เบิ่งวิวทิวทัศน์สวยเลยทีเดียวครับพี่น้อง สวยเลยทีเดียว ครับ เลยก็ปีจังว่าก็สิเป็นใน ตลาดนัดไทยลาวที่เคยเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นท่าช่องที่ว่า พี่น้องทางสปป.ลาวมาครับ ทางสปป.ลาวข้ามมาก็สิมาช่องนี้แหละครับพี่น้อง ช่องนี้แหละ ครับ มื้ออื่นก็คาดว่า สิมาหลายอยู่ครับทางทางนั้นก็ได้ เพราะว่างานถาดแต่ละปีนี่พี่น้องทางสปป.ลาวก็มาหลายเด้อครับพี่น้อง ครับ ปีนี้ตรงกับวันที่สิบเจ็ดครับ สิบเจ็ด ถึงวันที่ยี่สิบห้าครับ นี่ผมมาเก็บภาพบรรยากาศก่อนครับครับ ก่อนมื้อเสาร์นี่คือสิเนื่องแหน่งไปด้วยคน ที่มาร่วมงานนะครับแถวนี้ แล้วก็แขกท่านผู้มีเกียรติหลายคนหลายสิมาแถวนี้ครับ ก็ได้ยินข่าวว่าท่านนายกเพิ่นได้มาเปิดงานมื้ออื่นครับพี่น้อง <laughs> ก็รอรับเบิ่งรับรับชมรับฟังครับ เป็นบรรยากาศสดๆมาให้พี่ให้น้องครับ เป็นทา ริมโขงอำเภอธาตุพนมครับ ของเพิ่นเตรียมงาน เพิ่นเตรียมงานครับ นี่ครับ เตรียมการเตรียมงาน เป็นท่าเทียบเรือครับ ท่าเทียบเรือ นี่ครับ ทีมงานเครื่องสอเครื่องเสียงเพิ่น เริ่มสิ มา ติดตั้งเครื่องเสียงแล้วครับทีมงานเครื่องเสียง เตรียมพร้อมสำหรับมื้ออื่นครับ เตรียมพร้อมสำหรับมื้ออื่น มื้ออื่นนี่อาจสิบ่มีหม้องย่างหมดแล้วครับแถวนี้ <laughs> นี่ครับ เป็นบรรยากาศ เตรียมการเตรียมงานครับ ทีมงานเครื่องเสียงเพิ่น ครับ เตรียมงานถามมื้ออื่นครับ ครับแถวนี้ก็สิแห่ไปพาดประมาณนี้แหละครับพี่น้อง มีอุปคุตมื้ออื่น มีพิธีแห่อุปคุต นี่ครับ เป็นบรรยากาศ เป็นบรรยากาศวันที่สิบหกครับสิบหกกุมภาพันธ์ สิบหกกุมภาพันธ์ ครับ
สวยไม้ได้นะคะ
ก่อน ก่อนมื้อเปิดงานธาตุครับเลย มาเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นสิเก็บมาฝากตอนพี่น้องอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นบรรยากาศดีเลยทีเดียว ครับ ก่อนงานธาตุครับก่อนงานธาตุ
เราปล่อยตรงนี้ได้นะคะ
ครับ มีการ มองปล่อยปูปล่อยปลากันครับพี่น้อง ครับ
กฎหมายกษัตริย์กับหลายอย่างนะคะ ถ้าปลาไหลในการงานการเงินการเรียนชีวิตรับรื่นปลาช่อนจะได้ทองเงินทอง
ปล่อยปลา ปล่อยปลาไหล
ส่วนหอยจะทิ้งพวกนี้ชีวิตจะได้อยู่เย็นเป็นสุขปลาหมอเพื่อจับโรคภัยไข้เจ็บค่ะ
ปล่อยหอย ปล่อยหอยพร้อมบ่ครับเนี่ย <laughs> ปล่อยหอยปล่อยเต่า
ปลาหอยนะทิ้งพวกสู่ชีวิตจะได้อยู่เย็นเป็นสุขจ้ะเต่าต่ออายุยืนยืนส่วนนกก็เปิดประตูเงินประตูทองเงินทองเพิ่มพูน
อ๋อ อืมมีหลายสิ่งหลายอย่างครับพี่น้องนี่ครับ ปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยเต่ามันว่า ครับ เป็นบรรยากาศเพิ่นเตรียมการเตรียมงานครับพี่น้องเตรียมการเตรียมงาน เครื่องสอเครื่องเสียงเพิ่นกำลัง กำลังติดตั้งอยู่ครับ ทีมงานสร้างเครื่องเสียงเพิ่น เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ข้างนอกครับ เตรียมการเตรียมงาน ครับ ทางอำเภอธาตุพนมครับพี่น้อง อำเภอธาตุพนม มื้ออื่นนี่คาดว่าคือสิเต็มไปด้วย นักท่องเที่ยวแล้วครับแถวๆในโซนนี้ ครับ เป็นบรรยากาศ แลงวันที่ อ่าสิบหกครับสิบหก ตอนนี้ก็สิประมาณ ห้าโมงนะครับเดี๋ยวผมเก็บภาพบรรยากาศอยู่ห้าโมง ห้าโมงหกโมงเลยครับ ห้าโมงกว่าเนาะครับเนาะห้าโมงกว่าครับ หมองสถานที่ปล่อยปล่อยปลามันครับพี่น้อง ปล่อยปล่อยปลาทำบุญครับ นี่ครับ เป็นบรรยากาศ อ่าริมโขงพระธาตุพนมครับพี่น้อง นี่ครับ ส่วนนี้เพิ่นก็สิแห่ผ่านวันนี้ครับ มองไปก็สิเห็นหน้าวัดพระธาตุเลยครับพี่น้อง หน้าวัดพระธาตุพนมเลย นี่ครับ แห่ตรงกันไปเลยครับพี่น้อง เป็นบรรยากาศที่เลยทีเดียว เส้นนี้ก็ ออกไปทางไอ้ ตลาดนัดไทยลาวครับทางนี้ตลาดนัดไทยลาว ผมเคยไป นี่ครับ เพิ่นกำลังเตรียมการเตรียมงานอยู่ครับพี่น้อง เตรียมการเตรียมงานอยู่ คาดว่าสิยิ่งใหญ่อยู่ครับ เพราะว่ามื้ออื่นนี่ก็สิมี อ่า แขกแล้วก็นักท่องเที่ยวเข้ามา ท่องเที่ยวหลายครับพี่น้อง เที่ยวหลาย คาดว่าสิ ยิ่งใหญ่พอสมควรอยู่ครับ ครับ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องก่อน ครับ เตรียมการเตรียมงานครับ เตรียมการเตรียมงานไว้ ครับ มาทางแคมทาสีลมหน่อยน้อยครับ ทางสีลมแน่ บรรยากาศดีเลยทีเดียว ลมว้อยว้อยครับ วิวทิวทัศน์ดีเลยทีเดียว ครับ หลายคนหลายคนก็พามา อ่านั่งกินลมชมวิวครับอยู่ แถวแถวอ่า ริมโขงนี่ครับพี่น้องครับ กินลมชมวิว ครับ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากก่อน อ่าเมื่อเปิดงานครับเมื่อเปิดงาน ครับ ธาตุพนมครับ อำเภอธาตุพนม บรรยากาศดีเลยทีเดียวครับพี่น้อง ดีเลยทีเดียว ลมว่อยว่อยเลยครับ มองไปสิเห็นฝั่งเอ่อสปป.ลาว ทางพี่น้อง ทางปุ่นมื้ออื่นก็คือสิ ขามาทำบุญทำทานอยู่นำกันนี่ครับพี่น้อง ทำทานมานำกัน ครับ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศสดๆครับ ตอน อ่า ตอนแรกครับตอนแรกเตรียมงานไว้มื้ออื่นครับ เตรียมงานไว้มื้ออื่น ครับ ครับ เตรียมการเตรียมงานของงานธาตุครับพี่น้อง งานธาตุอำเภอธาตุพนม เป็นจุดชมวิวแล้วก็เป็นจุดเช็คอินอีกหม่องหนึ่งของอำเภอธาตุพนมครับ ของพิธี ของพิธีสิเปิด แห่อุปคุตมื้ออื่นครับ ที่นี่แห่อุปคุตมื้ออื่นนะครับ ให้เบิ่งกันหลายหม่องหลายแจครับ เตรียมการเตรียมงานสิแห่อุปคุตมื้ออื่น ครับ เก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับพี่น้อง ครับ ลงมาทางลุ่มนี้ ดีนะครับ <laughs> บ่แดดปานใดครับ คือว่าบ่แดดนี่ครับ เป็นบรรยากาศทางลุ่มครับนะครับ หม่องเพิ่นเตรียมการเตรียมงานเพิ่น ครับ เตรียมการเตรียมงาน เดี๋ยวลงมาต้องลงลองเบิ่งครับพี่น้อง มีบันไดลงได้อยู่ครับ นี่ครับ อืม เป็นที่ไต่ริมเขื่อนครับพี่น้องนี่ ผมก็บ่เคยลงมาจักเทื่อโอ้บรรยากาศ ดีทีเดียวครับพี่น้อง เป็นไต่ริมเขื่อนครับอันนี้ไต่ริมเขื่อน อืม นี่ครับ สามารถลงมา ทางลุ่มได้ครับลงลงได้นี่ครับ เป็นบรรยากาศริมโขงครับเนาะ มองเตรียมการเตรียมงานเพิ่นมื้ออื่นครับ เพิ่นมื้ออื่น นี่ครับ เตรียมงานแห่อุปคุตมื้ออื่นครับ มื้ออื่นก็คือวันที่สิบเจ็ดครับที่จะ เตรียมงานไว้นะครับนี่ครับ เป็นบรรยากาศ สดๆครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งครับให้พี่น้องได้เบิ่งครับ เป็นเรือ ของ แม่มาลัยทองครับแม่มาลัยทอง เป็นเรือข้ามฟากครับพี่น้อง ครับ เตรียมการเตรียมงาน เตรียมการเตรียมงานไว้ มื้ออื่น มื้ออื่นเสาร์ครับมื้ออื่นเสาร์ ครับ อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมครับ ครับพี่น้อง เป็นหมองเตรียมการเตรียมงานเพิ่นครับพี่น้อง หมองเพิ่นสิแห่อ่าอุปคุตครับหมอง หมองหมองน้ำหมองนี้ครับ เดี๋ยวก็สิมีพิธีมื้ออื่นเช้าครับมื้ออื่นเช้า มื้ออื่นเช้าเพิ่นก็สิมีพิธี แล้วก็แห่กันไป อ่าวัดพระธาตุครับวัดพระธาตุ ครับ มื้อนี้วันที่สิบหกเพิ่นเตรียมการเตรียมงานไว้ก่อน คาดว่ามื้ออื่นนี่นักท่องเที่ยวแล้วก็ อ่าแขกท่านผู้เกียรติหลายคนหลายคนสิมาร่วมงานอยู่ นี่ครับ แถวริมเขื่อนนี่ อ่าเขื่อนริมโขงของอำเภอธาตุพนมนะครับพี่น้องครับ เก็บภาพบรรยากาศ มือก่อนมือเปิดงานมาฝากพี่ฝากน้องครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง เพิ่นเตรียมการเตรียมงาน คาดว่ามื้อนี้ก็สิ เต็มไปด้วยแขกท่านผู้มีเกียรติแล้วก็ พวกที่มาเอ่ ที่มาร่วมงานนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศดีเลยทีเดียว เป็นสถานที่ แห่อุปคุตครับแห่อุปคุต ลงน้ำแล้วก็มุดขึ้นมานะครับ อากาศดีเลยทีเดียวพี่น้อง เดี๋ยวเอาไว้พบพ้อกัน อีพีหน้าครับเดี๋ยวมื้ออื่น เก็บภาพบรรยากาศ หา เปิดงานพระธาตุพนมมาฝากพี่ฝากน้องครับ ขอบคุณที่ติดตามชมสวัสดีครับ